องสาม
อากาศดีมากเธอเป็นมื้อเที่ยงที่มีความสุข เช็คฝีมือแม่ครัวสักนิดนึงว่าตกหรือเปล่า จ้า นี่ แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวนะคะ สูตรเด็ด แล้วก็เธอช่วยเอากล้องลงไปในพื้นให้เห็นเลยว่า กินบนน้ำนะคะ แต่ไม่ร้อนเลยนะ อากาศแบบว่าดีเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำกำลังจะลงเนี่ยมันจะขึ้นแค่นี้ แถวนี้เขาเรียกน้ำขึ้นน้ำลง เขาจะไม่เรียกว่าน้ำท่วม มาทำไมวะ มากินเร็ว
เดี๋ยวดิเอาบูทให้เก๋กับไปเบียร์ก่อน มันใส่มาไม่ได้ มันไม่มีรองเท้า
ไม่ทำกันบ้านเลยลูกค้าเขารู้กันหมดที่นี่เวลาใครเข้ามาเขาต้องใส่เขาแตะออกมา
กินแล้วเหรอ มีโต๊ะปะล่ะ
อุ้ยผัดไทย อืม สาคูอันเรื่องชื่อพริกขี้หนูสวนเมืองนนท์ อืมหอม มาก ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ใครเคยทานยัง อืมหอมหอมกระทะมาก อืม เยอะมาก ผัดไทยเดี๋ยวนะผัดไทยเดี๋ยวนะผัดไทยหน่อย อืมผัดไทยอร่อยวะ
อืมแนะนำมาพ่อหน่อยคนไม่ค่อยรู้จัก
ออกมาห่อเหรออืม
อืมคนไม่ค่อยรู้จัก
นี่คือ appetizer หรือว่าอาหารว่างในวังนะคะเรียกว่ามาห่อก็คือเอาไส้เมี่ยงเนี่ยมาวางบนผลไม้เปรี้ยวก็จะกลายเป็นมาห่อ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  ห่อคือเร็วด่วน อืมดี อร่อยมาก การเลือกสับปะรดก็มีความสำคัญนะ อืม มีความสุขละ
อย่าลืมของสุพรรณ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณพ่อสวัสดีค่ะ
เวลากินหมูสะเต๊ะอะต้องกินขนมปังด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
อืม ดีมาก แวะมาเถอะบ้านท่าน้ำนนท์ ร้านเล็กๆมาแล้ว ถ้าไม่อร่อยสงบปากสงบคำแต่ถ้าอร่อยบอกต่อ บ๊ายบายนะคะแซวสวัสดีค่ะ
ลูกค้าขำ
เธอ